ไปเจอก๋วยเตี๋ยวชามกะลาอยู่ข้างๆสะพานบางคูวัดแต่ละชามให้มาอย่างเยอะ เริ่มต้นที่ 50 บาทวันนี้เราพามากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลาบางคูวัดเดินทางมาจากถนนเส้น
วัน
345 ขึ้นสะพานกลับรถนนทบุรีมาเรื่อยๆ
5 ตรง
พอเห็นหมู่บ้านชัยพฤกษ์เบี่ยงซ้ายนิดหน่อยจะเจอร้าน เมนูมีให้เลือกเยอะมาก ความเก๋คือเสิร์ฟมาในชามกะลาแบบนี้ซอสตัวเนี้ยใส่เข้ามาทำให้ก๋วยเตี๋ยวรสชาติเข้มข้นแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยวัตถุดิบก็ให้มาแบบอัดแน่นความฟินด้วยแคบหมูใส่มาทั้งตีนไก่ตับไส้อ่อนแล้วก็พวกหมูต่างๆน้ำซุปเนี่ยบอกได้เลยรสชาติไม่เหมือนใครแน่นอนถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่
น้ำ วัด เพิ่ม จะ น้ำ หรือ
เขาก็จะให้มาน่องใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยซอสตัวเนี้ยใส่กับอะไรก็อร่อยชอบที่เนี่ยตรงที่เขาใส่ผักกะหล่ำมาให้ด้วยทำมาได้อย่างเปื่อยกินเข้าไปนะ
เนี่ย ชอบ ไก่
เต็มปากเต็มคำเธอดูวัตถุดิบของเขาดิทำมาชิ้นยังใหญ่แบบแห้งก็อร่อยไม่แพ้กันซอสตัวเนี้ยจะเป็นสูตรลับของทางร้านทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวของที่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อร่อยเข้มข้น
พวก แบบ น้ำ เลย อร่อย
รสชาติไม่เหมือนใครแน่นอนถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งน้ำใสน้ำข้นที่สำคัญจะโรยกุ้งแห้งมาให้แบบนี้เราเนี่ยชอบมากเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่ถั่วฝักยาวที่เนี่ยตรงวัตถุดิบของเขาจะให้มาแบบอัดแน่น
แต่ และ เรา ชอบ
แต่ราคาน่ารักน้ำสมุนไพรที่ต้มเองกินเข้าไปแล้วอย่างสดชื่นสดกับน้ำแข็งก็สามารถบริการตัวเองได้ฟรีมาไม่ถูกสามารถเปิด
มี ผัก ไข่
map แล้ว search ชื่อร้านมาได้เลย